สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทั้งทั่วไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวตุ๊ก็มาฮอดวัดสีกันแล้วครับ หม่องที่สาวน้อยเขามาแสดงนะครับ ทีมงานรถของสาวน้อยนะครับเพิ่นอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ บ่าวตุ๊ก็ไปจอดพู้นพี่น้อง จอดอยู่ปั๊มปตท.ไกลๆพุ่นครับ แล้วก็ย่างข้ามมาครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลังสิย่างเข้างานนะครับ บ่ฮู้ว่าเวทีมันตั้งอยู่ทางไหนนะครับ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ถึงมาฮอดจอดถึงครับ ของขายหลายหลายพี่น้องข้างหน้า แต่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้มารถโดยสารนะครับ มารถสาธารณะนะครับ หม่องจอดรถน่าจะหายากมากครับพี่น้อง น่าจะลำบากครับ เนี่ยบ่าวตุ๊มาไวจักหน่อยครับได้ไปจอดในปั๊มนะครับ ถามคนในปั๊มว่าจอดได้บ่เพิ่นว่าจอดได้ก็เลยโอ้โชคดีไปพี่น้อง ของขายหลายครับ
หลงไม่ได้นะหลงเอานะ
ผู้ใดอยากมาย่างเที่ยวย่างหยังนะครับ
ขอกำไร200แล้วกันพูดเยอะ แล้วก็บอกแล้วค่าของที่เราปะ
แจ๋วเลยครับนี่ ของขายหลากหลายมากพี่น้อง มาให้กำลังใจอีหล่านะครับ เพราะว่าบ่าวตุ๊อยู่บ่ไกลครับ อยู่ท่าอิฐ พนังเก่า ถามวินมอไซค์เพิ่นว่าอยู่หลัง อยู่ข้างหลังว่าซั่น ถามก่อน เดี๋ยวถามมันก่อนพี่น้อง พี่ครับ ไอเวทีหมอลำสาวน้อยอยู่ตรงไหน เดินไปข้างในเนี่ยครับ ครับผมขอบคุณครับ ถามเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถามนี่เราไวสุดบ่ต้องไปย่างหาให้มันปวดหัวนะครับ ใส่นอ เพิ่นก็ว่าอยู่ข้างใน โอ้ของกินหลายแฮงพี่น้อง ตั้งแต่หน้าวัดจนมาฮอดข้างหลังนี่ ของกินเพียบเลยครับ วัด เขามาลึกอีหลีพี่น้อง เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นของเล่นนะครับ ส้นปลาลูกโป่งปลาหยังเนี่ยพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นร้านนี้ครับข้างในก็มีหลายครับ ของกินหลายครับ ยอมรับเลยนะครับงาน พอแล้วพี่น้องพอแล้ว เนี่ย พอรถหมอลำมาแล้วครับ โอ้ อยู่ในสุดเลยครับนี่ พี่น้อง เบิ่งทีมงานครับ กำลังตั้งเสาไฟอยู่พี่น้อง อ้าว พ่อพี่น้องเจียวทู่แล้วพี่พงษ์พี่พงษ์สวัสดีครับใช่พี่พงษ์ไหม
ตุ๊
บ่าวตุ๊
ตุ๊บ่าวตุ๊บ่าวตุ๊ครับ บ่าวตุ๊นี่ครับ มาแล้ว
มาเจอพี่พงษ์พอดีเลยครับ
JO2
ไม่ได้เจอกันนานแล้วตั้งแต่
เจอ
อะไรนะ
ประคองไปบ่
นวะ นวะ
เอานวะ
เจอ
ตลาด นั้นเนาะ
ตลาดอะไรนะนวมิตร
นวมิตร เจอกันอยู่นะนวมิตรครับมีมาอีกช่องนะครับ
ครับผม
บ่าวตุ๊ JO2
ครับ
เพื่อนกัน
ผมสั่งก้อนหรือไหมจะเอายังอ่ะ
เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้นไลฟ์สดให้เบิ่งครับ มาถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้พี่น้องเบิ่งกันครับนี่ เวทีก็ประมาณนี้แหละครับ ก็กว้างอยู่ครับพี่น้อง 4-5 พันน่าจะได้อยู่ครับพร้อมแล้วก็สีแล้วนะครับ ดูทางเขานี่ครับนี่ ของเล่นนะครับ ที่มีชิงช้า ยังมีม้าหมุน นะครับ มีของกินอยู่ครับอยู่ทางเขานี่ มีของกินมีของเล่นตั้งแต่ทางเขาวัดมาเลยครับพี่น้อง นะครับยางมายาวๆเลยครับ พ่ออาทิตย์ พ่ออาทิตย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละพี่น้อง เวทีกำลังตั้งครับ โอ้ก็ตั้งไปได้หลายเติบแล้วเดียว เพิ่นกำลังอันนี้กันอยู่ครับ กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่พี่น้องโอ้ รถมัน เขามาแหง่อยู่ข้างในครับ ตั้งข้างต้นไทรเลยครับ ครับ
บัตรเท่าไหร่เนี่ยคืนนี้
108หรือ100หรือ200ไม่แน่ใจครับประมาณนี้ครับบัตร แดดส่องพี่น้อง พาหลบแดดนะครับ แนะนำนะครับให้มารถสาธารณะดีที่สุดครับ ผู้ใดมาช้านะอย่าเอารถใหญ่มาเด้อครับอันแบบ ลำบากเลย หาหม่องจอดยาก ครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้นไลฟ์ให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว ฝากพี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ๊นำเด้อครับเด้อแล้วครับ มื้อนี้ก็สิขึ้นไลฟ์อีกช่องหนึงครับช่องฮันสาวาริตี้ครับเป็นช่อง ของบ่าวตุ๊อีกช่องหนึงครับ ไลฟ์สองช่องเลยครับมื้อนี้พี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผมสวัสดีครับ